สวัสดีครับทุกคนปากกาหมึกซึมเนี่ยก็นับเป็นหนึ่งในเครื่องเขียนที่ผมไม่ค่อยได้รีวิวสักเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้พอผมได้ลองอ่านบทความเกี่ยวกับปากกาหมึกซึมหลายๆบทความดู ก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจอยู่นะครับ ผมก็เลยไปจัดปากกาหมึกซึม สาม รุ่น ที่คนใช้ปากกาหมึกซึมหลายๆคนเนี่ยแนะนำให้กับมือใหม่ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเริ่มรีวิวจากตัวที่เขาแนะนำให้กับมือใหม่มากที่สุด อย่าง Platinum Preppy ปากกาหมึกซึมแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีต้นกำเนิดจากการที่ในสมัยนั้นเนี่ยทางแบรนด์เห็นว่าที่ประเทศฝรั่งเศสให้เด็กประถมใช้ปากกาหมึกซึมในการเรียน แต่ปัญหาก็คือปากกาหมึกซึมปกติเนี่ยมันมีราคาที่แพงแล้วก็ใช้งานยากนะครับ นั่นก็เลยทำให้เขาคิดค้นรุ่นนี้ขึ้นมา และสิ่งแรกที่ทำให้เห็นว่าตัวนี้มีความใช้งานง่ายเลยก็คือ ขนาดเส้นที่ใช้ตัวเลขเหมือนกับปากกาลูกลื่นแทนที่จะใช้ตัวอักษรเหมือนกับปากกาหมึกซึมทั่วๆไปทำให้ถึงแม้ว่าจะเป็นมือใหม่เนี่ยก็เลือกขนาดเส้นที่ชอบได้ไม่ยากนะครับแล้วความพิเศษของตัวนี้ก็คือ ที่ปลอกของเขาเนี่ยจะใส่กลไก Slip and Seal มา เวลาที่เราปิดลงไปสนิทตัว nib ก็จะไม่โดนกับอากาศ ซึ่งเขาบอกว่ากลไกนี้ทำให้หมึกอยู่ได้ถึง หนึ่ง ปีเต็ม โดยที่วางไว้เฉยๆแบบไม่ใช้งาน หรือจะเรียกได้ว่ามันทำให้หมึกระเหยออกไปได้ช้ามากๆนั่นเองครับ ตอนที่เราได้มาตอนแรกเนี่ยเขาก็จะให้หลอดหมึกเอาไว้ข้างในแบบนี้ ซึ่งเขามีให้เลือกด้วยกันถึง เจ็ด สี ตามสีของตัวด้ามเลยนะครับหลอดหมึกของเขาเนี่ยมันมีเหมือนตัวลูกแก้วอยู่ตรงที่เจาะด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็เอาเจาะลงไปตรงส่วนหน้าแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไปให้แน่น วางเอาไว้สักประมาณหนึ่งนาทีให้หมึกไหลออกมา แต่สำหรับใครที่รีบเนี่ยก็สามารถบีบหลอดหมึกให้มันไหลเข้าไปแบบนี้ได้นะครับ หมึกเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ทันทีเลย ตอนแรกเนี่ยผมก็งงว่าเสียงอะไรออกมาจากปากกา สรุปก็คือเสียงลูกแก้วที่เราเจาะลงไปในหมึกนะครับ ตัว nib ของตัวนี้เขาทำมาจาก stainless steel หรือก็คือ nib โลหะ ส่วนตัวด้ามที่เหลือเป็นพลาสติก น้ำหนักโดยรวมของตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่กลางๆนะครับ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ สิบมิลลิเมตร รูปร่างเนี่ยก็เป็นทรงกลมๆไม่ได้มีเหลี่ยมจับอะไรนะครับ งั้นเรามาลองเขียนกันเลยดีกว่าครับว่าตัวนี้มันจะให้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ผมได้ลองเขียนเนี่ย ตัว nib ของเขาเนี่ยมันจะมีสัมผัสที่เป็น texture กับกระดาษหน่อยๆ แต่ความรู้สึกที่ฝืดเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะว่าตัวหมึกเนี่ยมันไหลออกมาดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็น ศูนย์จุดสาม ก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างลื่น ทดสอบเขียนเร็วๆแบบนี้เนี่ยตัวหมึกก็ไม่ขาดนะครับสำหรับการเขียนในฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นการเขียนที่ค่อนข้างฝืด แต่ตัวหมึกเนี่ยก็ยังไหลออกมาได้ดี ส่วนเวลาเอาตัวปลอกมาใส่ด้านหลังเราเขียนเนี่ยผมว่ามันให้ความรู้สึกที่แปลกๆไปนิดนึง ผมก็เลยชอบเขียนเอาไม่ใส่ปลอกมากกว่านะครับ โดยรวมแล้วในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นปากกาหมึกซึมที่คุ้มมากๆ แล้วก็เหมาะกับมือใหม่จริงๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวอีกสองตัวที่เหลือนะครับ บอกเลยว่าดีไม่แพ้กับตัวนี้ โดยเฉพาะ Pilot Kakuno สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ